มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมา ทำแกงป่ากัน แกงป่าของคนจังหวัดกาญนะ ก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะเขาเรียกว่าผัดน้ำนะเราจะไม่ผัดน้ำมันนะเราจะใช้น้ำเพราะว่าบ้านเรามันเป็น พวกคนอยู่ป่าน้ำมันไม่ค่อยมีเราก็เลยใช้ผัดน้ำเนาะ แล้วก็เราก็ไม่เผ็ดเราก็เลยใส่ลูกโดดลงไปด้วย เนื้อสไลด์ให้มันบางๆนะแล้วก็ผัดให้มันคลุกคลิก ค่อยๆเติมน้ำลงไป เพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงมันจะไหม้ นี่เราเพิ่มพริกแกงลงไปหน่อยนะเรากลัวมันจะไม่เผ็ด แล้วก็ค่อยๆผัดลงไป เราหั่นเนื้อบางเลยนะเพราะว่าเรากลัวเนื้อมันจะเหนียว แล้วเราก็เริ่มใส่มะเขือพวงลงไปเพราะว่า เราอยากจะให้เนื้อกับผักมันสุกไปพร้อมกันเราไม่อยากจะเคี่ยวผักนานเพราะว่าเนื้อเรามันจะเหนียวมาก แล้วนี่ก็มะเขือเหลืองซึ่งเราแกะเม็ดออก เพื่อที่จะเอาเม็ดไปทำพันธุ์แล้วก็เอาเนื้อมาไว้แกงกินนะ ก็ปิดฝาไว้ให้มันเดือดสักนิดหน่อย อันนี้เราจะไม่ผัดให้เราจะ ขอโทษอันนี้เราจะไม่ผัดให้เนื้อมะเขือมันเละนะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยนะไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า ใบมะกรูดเราจะเก็บไว้ทำต้มยำขาย นี่แล้วก็ใส่พริก สดลงไป เพื่อให้มันมีสีสันสวยงามนะ เราจะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะ2ช้อนแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่กินผงชูรสนะเราจะใส่น้ำตาลลงไป ตัด แล้วก็ใส่กะเพราลงไป ผัดให้มันเข้ากัน
ใส่ใบกะเพราลงไป
คนไม่กินผงชูรสเราให้ใส่น้ำตาลนะนิดหนึ่ง ให้มันเป็นปลาแรมปลาแรม เติมน้ำลงไป
แกงป่าจังหวัดกาญ
เพราะว่าที่บ้านจนมากเราก็เลยต้องทำน้ำ
จะต้องทำ
ให้มันทำแกงให้มันมีน้ำเยอะหน่อยเพื่อที่ลูกๆจะได้เอาน้ำไปคลุกข้าวกินนะ ชิมสักหน่อยสิรสชาติเป็นไงบ้าง ไม่เค็มเติมน้ำปลาลงไป กระทะนี้เราเติมน้ำปลาลงไป2ช้อนนะ แล้วก็ผัดให้มันคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ปิดฝา ให้มันเดือดอีกหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเนื้อมันจะเหนียวแกงนาน
ก็รอไป ทำไม่นานนะเมนูนี้ทำไม่นาน คลิปนี้ประมาณ 8-9 นาทีแล้วก็ตัดให้เหลือ3 นาทีนะ นี่ ตั้งโต๊ะเลยหิวจนสั่นหิวจนสั่นเลย มากินข้าวด้วยกัน เมนูง่ายๆแกงป่าจังหวัดกาญอร่อยด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ
กินข้าวกัน นี่ แกงป่าจังหวัดกาญ